สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องนุกดัมซิ่งนะครับ แล้วก็แฟนเพจเจแนนหินสวยทรายงาม Channel นะครับ แล้วก็แอปดำก็ เจแนนหินสวยทรายงาม Channel นะครับ วันนี้ จะมารีวิวรถนะครับ3ปีว่า วิ่งได้กี่กิโลแล้วไมล์ได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างนะครับมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าเป็นปกติหรือว่าอะไรยังไงนะครับ3ปีนะครับ อันนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมผ่อน อยู่ที่6ปี72ครับ ตอนนี้ผมก็จ่ายไปแล้ว35 36งวดแล้วนะครับ โอเคครับผม อ้าว จะมาถามเจแนน
อะไร
รถเท่ามีปัญหาอีหยังบ่
อุ้ยมีปัญหาหลายอย่าง
ปัญหาอีหยังอ๋อ
นี่
ฮะ
นี่
อ๋อ
ไฟนี่กะ
ฮะ
บ่ติดนี่ก็ได้ซื้อมาใหม่นี่
โอ้ยมันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติของธรรมดาของมัน จังซี่มาไล่ไฟมันก็สิบ่ออกจากอันละเนาะ เออไฟดัง
ไฟก็บ่ออกไหม
เออเดี๋ยวไฟบ่ออกเราเปลี่ยนใหม่นี่ซื้อมาแล้วเนี่ยละร้อยนี่ อันละร้อย
นี่
ปุ่นได้เปลี่ยนสแตนเลสพร้อมเอา
สั่งมาจิบมาจ่อยมาหุ้ยจะมันหยัง
เว้ย รถก็อีต่ำเอาแล้วไฟบ่ออก ตอนนี้ก็ยังปกติดีนะครับใน นี่ครับก็ที่มีได้เปลี่ยนก็เป็น แหนบนะครับแหนบเพิ่งหักไปนะครับหักตัวหนึ่งผมก็เลยเสริมมาเลย ก็เสริมตัวนี้นะครับต้องเสริมครับเพราะว่ารถอีซูซุนะถ้าไม่เสริมอ่อนมากนะครับเวลาเราเข้าโค้งอะไรก็ เป็นหวาดเสียวนิดแล้วก็แบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ3ปี
เดิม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 
เดิม
เดิมเดิมไม่ได้แต่งอะไร
ก็เดิมทั้งคันเดี๋ยวพามาดูเลขไมล์นะครับ
นิดหน่อย
เลขไมล์3ปีจะวิ่งได้เท่าไหร่มาดูนะครับ นี่ไม่ได้จกตานะครับ ก็คือให้ดูนะครับ 300,249 กิโล นะครับ ก็ยังไม่พบปัญหาครับก็จะพบแต่พวกภายนอกนะครับก็เป็นพวกผ้าเบรกผ้าอะไร อย่างนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ หาเงินได้เป็นล้านนะเพื่อน ถือว่าคุ้มนะครับรถใหม่แต่ว่า ถ้าเครื่องก็ดี น้ำมันเครื่องก็ไม่ได้กินไม่อะไรนะครับ 20,000 กิโลเข้าศูนย์ทีก็ ปกติ ไม่ได้เติมเพิ่มน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าจะถามพวก รถพ่วงอย่างเงี้ยผมก็ ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับก็ต้องผมจะเล่าได้เฉพาะ ในส่วนที่ผมรู้นะครับ เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับทุกคน ใครที่ติดตามผมแต่แรกก็จะเห็นผมแบบสายคอนเทนต์รถติดตลอดครับ แต่ว่าก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ปกติดีนะครับ ตอนนี้เพิ่มเติมก็ ตอนแรกก็ออกมาก็จะมาวิ่งแค่หินแค่ทรายรับจ้างครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีลานหินลานทรายอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็สต็อกพร้อมส่งลูกค้าตลอดครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ซื้อรถใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ปกติดีนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคิดหาตรงห้างก่อน อย่างอื่นปกติ แต่ว่าไฟหลังคาก็ไปแล้วนะครับ ก็ออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ละมั้งครับคลิป แต่ว่าต่อจากนี้ไปก็น่าจะเห็นบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปลง YouTube บ่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามเพจเจแนนก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ เพจเจแนนหินสวยทรายงามชาแนลนะครับ แล้วก็แอปดำก็เจแนนหินสวยทรายงามครับ แล้วก็เป็นช่อง YouTube ก็นุกดัมซิ่งเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นเจแนนนะครับ ปกตินะ TikTok ก็แอปดำก็เป็นของนุกดัมซิ่งครับก็เจแนนก็ไปเปลี่ยนเอานะครับ แต่แอปแดง YouTube ก็จะเป็นนุกดัมซิ่งนุกดัมซิ่งเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไม่มีที่อยู่นะครับ <laughs> เปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีที่อยู่ <laughs> ก็ต้องเอาไว้สักแอปนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็คลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube นุกดัมซิ่งแล้วก็แฟนเพจของเจแนนหินสวยทรายงามนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ